สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปร และท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านทาง vsport กำแพงเพชร .com กับดิฉันสวรักษ์คุ้มคงศักดิ์ค่ะ และกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้นะคะ ในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ ก็หยุดการจัดกิจกรรมกีฬาและกิจกรรมนันทนาการต่าง ๆ นะคะ ทางทีมข่าวสังคมรอบบ้านก็มีการนำเสนอข่าวสังคมที่เกิดขึ้นในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เริ่มต้นกันที่เทศบาลเมืองกำแพงเพชรถวายหน้ากากอนามัยแก่พระภิกษุในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ร่วมกับชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองกำแพงเพชร โรงพยาบาลชุมชนเทศบาลเมืองกำแพง ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยชุมชนเทศบาลเมืองกำแพงเพชร กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลในเมือง และจิตอาสาร่วมใจกันทำหน้ากากอนามัยผ้า หรือแมสเพื่อถวายให้แด่พระภิกษุในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ที่ยังขาดหน้ากากอนามัยที่ถูกสุขลักษณะ โดยได้ร่วมใจกันทำตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน จำนวน 500 ชิ้น และในวันนี้นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ร่วมด้วยนายวุฒิชัย สุภอัตพานิช เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองกำแพงเพชร และประธานกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้ร่วมใจกันถวายหน้ากากอนามัยผ้าให้กับวัดจำนวน 6 วัดได้แก่ วัดนาควชิรโสพลพระอารามหลวง วัดดอนไพวัน วัดเสด็จ วัดบาง วัดคุยาง และสำนักสงฆ์บุปผาราม เพื่อให้พระภิกษุและสามเณรมีหน้ากากอนามัยที่ถูกสุขลักษณะ รวมถึงการป้องกันไม่ให้ไวรัสโควิด -19 แพร่กระจายไปสู่พระภิกษุและสามเณร โดยนายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรกล่าวว่า เทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้ร่วมกับทุกภาคส่วนช่วยกันเฝ้าระวังและป้องกัน ไม่ให้ไวรัสดังกล่าวแพร่กระจายไปสู่ประชาชน พร้อมทั้งการให้ความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนการให้คำแนะนำการปฏิบัติตนแก่ประชาชน รวมถึงการแนะนำการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันไวรัสดังกล่าวสำหรับแนวทางของจังหวัดกำแพงเพชรในการเฝ้าระวังโรคส่วนหนึ่งจะใช้มาตรการตามแนวทางการเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุข และอีกส่วนหนึ่งจะดูแลแนวทางการปฏิบัติงานตามบริบทในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชร โดยในขณะนี้จังหวัดกำแพงเพชรมีผู้เดินทางกลับจากต่างจังหวัดจำนวน 191 ราย กักตัวครบ 14 วันแล้วจำนวน 115 ราย ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด แต่ยังมีผู้ที่ถูกกักตัวเฝ้าระวังจำนวน 76 ราย แต่อย่างไรก็ตาม ทางจังหวัดกำแพงเพชรกำลังติดตามสถานการณ์และจำนวนของผู้ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร และเขตปริมณฑลอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ขนาดนี้นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรก็มีการติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนำบุคลากรจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อแจกจ่ายให้กับคนงาน ภายในสนามกีฬาและผู้ขาดแคลนค่ะ จากเหตุการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย ส่งผลให้พี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ มีความต้องการหน้ากากอนามัย เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจำนวนหน้ากากอนามัยในปัจจุบันนั้นมีจำนวนน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ เอกชนต่างๆ ในกลุ่มพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศจากสถานการณ์ดังกล่าว นายสุนทร รัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จึงมีนโยบายให้บุคลากรที่ดูแลสถานที่ให้บริการ และถูกสั่งปิดบริการชั่วคราว ได้ใช้เวลาว่างจัดทำหน้ากากอนามัย และแจกจ่ายให้กับคนงานภายในสนามกีฬา และผู้ขาดแคลนที่ห้องประชุมใจกลางราว สนามกีฬาริมปิงจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนจำนวนหน้ากากที่เย็บในวันนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะทำขึ้นมากี่ชิ้นแต่ก็ตั้งใจว่าจะทำไปจนกว่าผ้าที่นำมาเย็บหน้ากากจะหมดไป ก่อนที่จะนำไปแจกตามสถานที่และหน่วยงานต่างๆ ตามเขตพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรต่อไปค่ะ มั่นใจได้ว่าเราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ The Light Exclusive Apartment และ Boost Up Fitness ดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตัดวงจรการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและผู้ที่พักอาศัยค่ะ ที่ The Light Exclusive Apartment และ Boost Up Fitness ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตัดวงจรการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส และเชื้อแบคทีเรียสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้ที่พักอาศัย เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นายวิรชัยขำสกุล ผู้จัดการ The Light Exclusive Apartment และนายสุทธิพงษ์ขำสกุล ผู้จัดการ Boost Up Fitness เปิดเผยกับทีมข่าวว่า เนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่แพร่กระจายเป็นวงกว้างและจังหวัดกำแพงเพชร ประกาศปิดสถานการณ์ประกอบการ 14 วัน เพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร และสถานที่สำคัญที่มีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมาก อาทิ สถานบันเทิง ฟิตเนส สนามกีฬา สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ร้านเกม ร้านคาราโอเกะ โต๊ะสนุกเกอร์ การให้บริการรถราง รถไฟฟ้า เพื่อการท่องเที่ยว ล้วนเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อไวรัสโควิด -19 จึงมีมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้ที่พักอาศัย จึงได้ดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ตัดวงจรการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส และเชื้อแบคทีเรีย ในบริเวณที่พักอาศัยและร้านฟิตเนสทั่วทั้งร้าน เพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าร้านบูธอัพฟิตเนสของเราไม่ได้มีผู้ป่วยมาใช้บริการ ทั้งนี้การดำเนินการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพนักงาน และผู้มาใช้บริการในโอกาสต่อไป เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ ทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการค่ะ ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ น้ำตกคลองน้ำไหลแห้งขอดไม่มีน้ำไหล อุทยานแห่งชาติคลองลานเตรียมประกาศปิดค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติคลองลานบริเวณน้ำตกคลองน้ำไหลหมู่ที่ 2 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งในปี 2563 ซึ่งน้ำในปีนี้มีปริมาณน้อยกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมา ส่งผลให้น้ำในธารน้ำและชั้นน้ำตกแห้งขอดไม่มีน้ำไหล มีเพียงแอ่งน้ำเล็กๆ ที่พอลงไปเล่นน้ำคลายร้อนได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยว โดยที่ยังไม่ทราบว่าน้ำตกแห้ง ส่วนคนอื่นๆ และประชาชนในพื้นที่ที่ทราบว่าน้ำตกแห้ง ก็เลือกที่จะไปเที่ยวพักผ่อนในยามว่าง ถือโอกาสได้เที่ยวชมน้ำตกในตอนที่ไม่มีน้ำ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนายสุรชัยโภคามณีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองลานเปิดเผยว่า เนื่องจากในปัจจุบันไม่มีน้ำและน้ำในลำธารก็แห้งไปเกือบหมดแล้ว และนักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้ามาเล่นน้ำตามสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวได้ ซึ่งทางอุทยานจะดำเนินการพิจารณาให้มีการประกาศปิดอุทยานไว้ก่อน ประกอบกับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการควบคุม และเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย ซึ่งก็เป็นไปได้ที่ทางอุทยานจะมีการประกาศให้ปิดบริการแหล่งท่องเที่ยวทั้ง 3 แห่งได้แก่ น้ำตกคลองลาน น้ำตกคลองน้ำไหล และแก่งเกาะร้อยไว้ก่อน จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะคลี่คลายลงไป สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะเข้ามาเที่ยวชมอุทยาน หรือพักผ่อนกับครอบครัวในช่วงที่น้ำแห้ง ทั้ง 3 จุดก็ยังสามารถเข้าเที่ยวชมได้ และยังสามารถบันทึกภาพได้ตามปกติ โดยไม่เสียค่าบริการใดๆค่ะ ถือว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่น้ำในน้ำตกคลองลานน้ำตกคลองน้ำไหลและแก่งเกาะร้อยแห้งขอดเป็นปีแรกค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถที่จะเข้าไปถ่ายภาพ เก็บเป็นที่ระลึกกันได้ค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต 2,000 ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่มคุ้มราคา
จะไปสุดขอบฟ้า ด้วยพลังรวมใจ เคียงคู่ไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นร่วมฝ่าฟัน เติบโตไปพร้อมกันก้าวไปกับทุกคนจะไปสุดขอบฟ้า
35 ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ครับก็สถานที่ที่นี่นะครับเป็นสถานที่ประกอบโดรนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เริ่มประกอบมาจริงๆก็ปีนี้เข้าปีที่3แล้วครับก่อนหน้านี้เราทำการฉีดพ่นมา7ปีเป็นโดรนรุ่นที่เราผลิตขึ้นมาเป็นรุ่น RP09 นะครับเป็นขนาด10ลิตรครับใช้ฉีดพ่นพืชไร่ครับแล้วก็ในนาข้าวแล้วก็ในไร่อ้อยรวมถึงมันสำปะหลังกับพืชไร่พืชสวนสามารถฉีดได้หมดนะครับซึ่งช่วยประหยัดแรงงานแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ที่สำคัญมันประหยัดน้ำในส่วนที่ตรงประหยัดน้ำนี่แหละครับมันทำให้สารในตัวยามีความเข้มข้นจึงทำให้พืชไร่พืชสวนที่ใช้โดรนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเกษตรกรไม่จำเป็นที่จะต้องลากสายแบกเป้สะพายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับใช้โดรนนะครับในราคา60 บาท 70 บาทในบ้านเราก็สามารถมาจ้างทางบริษัทไปฉีดได้หรือถ้าใครอยากได้โดรนก็สามารถมาปรึกษาเราที่นี่นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับชื่อบริษัท SB1 นะครับเป็นบริษัทประกอบโดรนแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับ
กลับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรลงตรวจสอบราคาไข่ไก่ในตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ นายบุญชัยประสิทธิเมธผู้อำนวยการกลุ่มกำกับเศรษฐกิจการค้าและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรและเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองลงพื้นที่ตรวจสอบราคาไข่ไก่หลังจากที่มีกระแสในราคาพุ่งขึ้นกว่าแผงละ 30-50 บาท จากการลงพื้นที่ตรวจสอบตามสถานที่ดังกล่าวในเบื้องต้นยังไม่พบผู้ประกอบการที่จำหน่ายไข่ไก่เกินราคาโดยหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้พูดคุยสอบถามสถานการณ์การจำหน่ายไข่ไก่กับผู้ประกอบการหลายร้านในตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งส่วนใหญ่พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าจากสถานการณ์บ้านเมืองในประเทศไทยตอนนี้เป็นช่วงที่อยู่ในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประชาชนส่วนใหญ่เกรงว่าการออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มากโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนที่มีการรวมตัวของกลุ่มประชาชน หลายคนจึงเลือกที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับบ้านเรือนของตัวเอง โดยการใช้วิธีออกมาซื้ออาหารทีละมากๆ เพื่อเก็บกักตุนไว้ทานเองกับสมาชิกภายในบ้าน โดยเฉพาะไข่ไก่ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่คนไทยนิยมนำไปประกอบอาหาร เพราะง่ายต่อการปรุงและใช้เวลาไม่มาก ประชาชนส่วนใหญ่จึงพากันซื้อไข่ไก่เพื่อเก็บกักตุนไว้ เพื่อป้องกันการออกไปข้างนอกสถานที่บ่อยๆ หลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ไข่ไก่มีราคาดันสูงขึ้นกว่าแผงละ 130-150 บาท ต่อแผงจากเดิม ซึ่งจำหน่ายกันในราคาแผงละ 95 100 110 บาท ตามไซส์และเกรดของไข่ไก่เบอร์ต่างๆ จากการสอบถามผู้ประกอบการร้านค้าขายไข่ในพื้นที่เปิดเผยว่า การปรับขึ้นราคาในช่วงนี้อาจเป็นผลกระทบจากโรคโควิด -19 ทำให้ประชาชนไม่สามารถออกจากบ้านมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ จึงต้องสต็อกสำรองอาหารเพิ่มขึ้น ประกอบกับภาวะอากาศร้อนทำให้ไก่มีไข่ออกน้อยกว่าปกติ โดยราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มเบอร์ 0 เฉลี่ยฟองละ 3 บาทถึง 3 บาท 40 สตางค์ เบอร์ 1 ฟองละ 2 บาท 85 สตางค์ถึง 3 บาท 30 สตางค์ เบอร์ 2 ฟองละ 2 บาท 70 สตางค์ถึง 3 บาท เบอร์ 4 ฟองละ 2 บาท 40 สตางค์ถึง 2 บาท 80 สตางค์ เบอร์ 5 ฟองละ 2 บาทถึง 2 บาท 50 สตางค์ และเบอร์ 6 ฟองละ 1 บาท 30 สตางค์ถึง 2 บาท 35 สตางค์ค่ะ
คือไข่ไม่มีแล้วก็ต้นทางเขาส่งแพง
อาจเป็นเพราะหลายปัจจัยนะคะที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้ราคาไข่ไก่มีราคาแพงขึ้นด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ บริษัท SCN Motor แจกแมสผ้าฟรีให้กับลูกค้าและประชาชนทั่วไปค่ะ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2563 ที่บริษัท SCN Motor Sales and Service จำกัด ถนนเจริญสุข ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยคุณสมศักดิ์ คุณวิจิตาขำสกุล ขอให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องในจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 และ PM 2.5 โดยในวันที่ 15 มีนาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางบริษัทได้จัดหาและแจกจ่ายแมสผ้าให้ฟรี 3,000 ชิ้น และได้ทำการ Big Cleaning Day ภายในบริษัท เพื่อให้มั่นใจว่าเราใส่ใจสุขภาพ ทั้งภายในและภายนอก สำหรับคนที่สนใจทำประกันภัยโควิด -19 ก็สามารถเข้ามาทำได้เช่นกัน เนื่องด้วยสถานที่ดังกล่าวมีความเสี่ยงสูง ซึ่งมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนางวิจิตาขำสกุลกล่าวว่า อยากให้ประชาชนที่ไม่ได้มีความเสี่ยงมากถ้าเทียบกับบุคลากรในโรงพยาบาล หันมาใช้แมสผ้าเพื่อให้หน้ากากอนามัย มีเพียงพอสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และนอกจากนี้ทางบริษัทยังได้แนะนำให้กับประชาชนทั่วไป รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าต้องสวมหน้ากากอนามัย รวมทั้งจัดหาแอลกอฮอล์เจลไว้ใช้ล้างมือก่อนซื้อขายสินค้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยฝากบอกให้ประชาชนทุกคนให้ตั้งสติในการใช้ชีวิตในช่วงนี้ โดยเราทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และเพื่อตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกๆท่านด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ตั้งจุดตรวจคัดกรองและให้คำแนะนำพร้อมประชาสัมพันธ์ประชาชนที่เดินทางเข้ามาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2563 เวลา 13:30 น.นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร พร้อมด้วยนางศศิธรสิริพงษ์ รองปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร นางปัทมาพวงมาลัย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงาน บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร เพื่อทำการตั้งจุดตรวจคัดกรอง และให้คำแนะนำพร้อมกับประชาสัมพันธ์ประชาชน ที่เดินทางเข้ามาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั้น ได้มีการแพร่ระบาดไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และมีสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีประชาชนเดินทางกลับจากประเทศที่เสี่ยง และพื้นที่เสี่ยงของประเทศไทย ซึ่งทำให้เกิดภาวะเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนั้นเทศบาลเมืองกำแพงเพชรจึงได้ทำการตั้งจุดตรวจคัดกรอง และให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์ประชาชน ที่เดินทางเข้ามาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พร้อมทางให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมทำการล้างทำความสะอาดบริเวณศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร พร้อมทั้งฉีดพ่นโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 6% เพื่อฆ่าเชื้อโรค เพื่อเป็นการลดภาวะเสี่ยงของประชาชน ในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกทางหนึ่งค่ะ มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองนะคะ และประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของไวรัสโควิด -19 กันด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งด่านจุดตรวจคัดกรองประชาชนที่เดินทางมาหรือผ่านจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2563 นายสดุดีพุทธัง นายอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งจุดตรวจจุดสกัด บริเวณถนนพหลโยธิน หน้าจุดบริการประชาชน สถานีตำรวจภูธรโกสัมพีนคร บ้านมะเดื่อชุมพร ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อตรวจคัดกรอง และแนะนำประชาสัมพันธ์ ประชาชนที่จะเดินทางข้ามพื้นที่ระหว่างจังหวัดเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นายสดุดีพุทธัง นายอำเภอโกสัมพีนครกล่าวว่า วันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างตำรวจฝ่ายปกครอง แพทย์ อสม และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เราสนธิกำลังการตั้งด่านตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อดำเนินการตรวจวัดอุณหภูมิ สอบถามประวัติ สาเหตุในการเดินทาง การตรวจคัดกรอง เฝ้าระวังสังเกตอาการ ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่เน้นย้ำในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุด โดยเฉพาะผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางในสถานการณ์ขนาดนี้ และขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่าน ให้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางออกจากต่างจังหวัด หรือเดินทางให้น้อยที่สุด และขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่าน ให้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางออกต่างจังหวัด หรือเดินทางให้น้อยที่สุด และขอให้งดกิจกรรมต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น ในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชร จะมีการตั้งด่านตรวจคัดกรอง 5 เส้นทางประกอบไปด้วย เส้นทางจากจังหวัดตากกำแพงเพชร เส้นทางจากจังหวัดนครสวรรค์ถึงกำแพงเพชร เส้นทางจากจังหวัดพิจิตรถึงกำแพงเพชร และเส้นทางจากจังหวัดสุโขทัยถึงกำแพงเพชรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะ งดและก็หลีกเลี่ยงการเดินทางออกต่างจังหวัด หรือหลีกเลี่ยงการเดินทางให้น้อยที่สุดนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือข่าวสังคมรอบบ้านที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ มีอะไรให้น่าติดตาม ติดตามชมทาง www.vsportkamphaengphet.com และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube vsport TV ค่ะ และก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันเยอะๆ เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเรากันด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ เราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โรงแรมเพชรโฮเทล เพชรน้ำหนึ่งของเมืองกำแพง บริการห้องพักมาตรฐานกว่า 215 ห้อง บริการห้องประชุมสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง หลายรูปแบบ และผ่อนคลายกับห้องนวดแผนไทย พร้อมตื่นตากับความบันเทิงชุดใหญ่ 189 และบานาน่าผับ พร้อมให้บริการทุกท่านในทุกค่ำคืน กับการบริการที่สะดวกสบายหรูหรา พร้อมทำให้คุณประทับใจไปอีกนาน กับโรงแรมเพชรโฮเทล
The Room Hotel ที่พักใจกลางเมืองของจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่บนถนนหลังบิ๊กซี บรรยากาศดีที่พักสะอาด ปลอดภัยใกล้ห้างบิ๊กซีและโรบินสัน ที่จอดรถสะดวกสบาย นอนสบายในราคาสุดคุ้ม สอบถามรายละเอียดหรือสำรองจองห้องพักได้ที่ โทร 055 714 888 และ 080 008 1507
โตโยต้าฮัวเฮงหลีสาขากำแพงเพชร เฉาก๊วยชะกังราว